สำหรับวันนี้นะครับ ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่รีสอร์ทแล้วก็ จะมีร้านกาแฟนะครับ ชื่อร้านว่า Little Winter นะครับ ร้านตั้งอยู่ในเขตอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าร้านนะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ แล้วก็จะมีโซนที่พักด้วยนะครับที่นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวนะครับ ตอนนี้นี่เวลา 12:30 น.นะครับ เป็นช่วงเที่ยงนะครับ ก็อากาศก็กำลังเย็นๆนะครับ แต่ก็จะมีลมพัดมาตลอดเลยนะครับ เมื่อโดนลมนี้ก็จะออก หนาวๆเหมือนกันนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่เอาเสื้อหนาวมาใส่นี่ก็โอ้โห ก็ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเวลาลมพัดมาแล้วจะเย็น อันนี้ก็จะเป็นที่พักนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ ใครที่ชอบที่นั่งที่เป็นตาข่ายนะครับ มีเยอะเลยนะฮะ วันนี้ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ถือว่าชิลดีเลยนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นทัศนียภาพของที่นี่นะครับ ก็จะเป็น สวนยางพารา แล้วก็เป็นป่านะครับป่า ที่พักก็จะเป็นบ้านไม้เป็นเหมือนโรงนานะครับ ออกสไตล์ยุโรป ตกแต่งสวยงามดีทีเดียวเลยนะครับโอ้โห เหมาะแก่การมาพัก นี่อากาศตอนเที่ยงนะครับ แต่เวลามีลมมานี่ก็หนาวอยู่นะครับเนี่ย อ๋อมีเหมือนเป็น ที่ก่อไฟเหมือนแคมปิ้งอะไรอย่างนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ